หน้าตาน่ากินมาก น้ำจิ้มสูตรพริกเผา สูตรที่ลิซ่าตามหามานาน สูตรนี้สามารถนำไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพได้นะคะ รับรองว่าขายดิบขายดีแน่ๆค่ะ และจะเพิ่มความอร่อยมากขึ้นไปอีกนะคะ ต้องทานคู่กับไส้กรอกแดง นี่ทุกคนดู ร้อนๆเลยนะคะ กรอบๆเลย ทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรพริกเผา รับรองค่ะ เด็ดมาก อร่อยจนลืมไม่ลงเลยละค่ะ ปังไม่ไหวแล้วทุกคน ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนนะคะ ทำน้ำจิ้มลูกชิ้นรสเด็ด สูตรพริกเผาบุรีรัมย์ค่ะ ส่วนประกอบมีดังต่อไปนี้ค่ะ กระเทียม หอมแดง น้ำตาลทรายแดงนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ ชมพู่มีน้ำตาลมะพร้าวเข้ามานะคะ เหมาะมากๆสำหรับสายเฮลตี้นะคะ มีมะขามเปียกแล้วก็พริกแห้งไทยจินดานะคะ อันนี้ถ้าชอบเผ็ดมากใส่มาก เผ็ดน้อยใส่น้อย ตามความสามารถในการทานเผ็ดได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีผักชีค่ะ และสิ่งที่ชมพู่เพิ่มเข้ามานั้นนะคะ ก็จะเป็นพริกหยวกค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วนะคะ ชอบนำเอาไปย่างเตาถ่าน แล้วก็เวลาที่เรากินพร้อมกับกับลูกชิ้นอะจิ้มน้ำจิ้มพริกเผาคุณเด็ดมาก ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะนำพริกแห้งนะคะ ไปทอดนะคะ ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นค่ะ นำไปทอด <laughs> ต้องนำไปทอดนะคะ แต่ว่าบางสูตรเขาก็ใช้คั่วเอานะคะ อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ และเราก็ใช้ไฟกลางนะคะ ในการทอดพริกนะคะ คนไปมานะคะ ระวังพริกไหม้ด้วยนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ ต้อง ต้องหมั่นดูด้วยนะคะพอพริกได้ที่แล้วก็ตักขึ้นจากเตานะคะ หลังจากนั้นก็นำกระเทียมกับหอมแดงนะคะ ลงไปทอดให้สุกเลยนะคะ พอสุกแล้วนะคะ ก็จะตักออกจากเตาค่ะ แล้วก็จะนำพวกพริกพวกหอมที่ไปทอดนะคะ นำไปพักไว้ให้มันเย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะตำ ขั้นตอนสำคัญในการเตรียมน้ำมะขามเปียกนะคะ เราจะนำมะขามเปียกนะคะ ลงไปแช่กับน้ำอุ่นนะคะ สามารถใช้มือขยำได้นะคะ หลังจากนั้นก็จะนำพริกหอมแดงกระเทียมที่ทอดไว้นะคะ ลงไปตำรวมกันเลยค่ะ ตำให้พอหยาบๆก็พอนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก ก็หลังจากตำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เทน้ำลงในกระทะนะคะ เพื่อที่จะเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวก่อนนะคะ แต่บางสูตรนะคะ ก็ใช้เฉพาะน้ำตาลทรายแดงค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราสะดวกแบบไหนนะคะ แต่ว่าชูสะดวกทั้งสองอย่างเลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำน้ำตาลทรายแดงนะคะ ลงไปเคี่ยวด้วยกันค่ะ แล้วก็เติมเกลือลงไปนะคะ พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ ก็เติมน้ำมะขามเปียกตามลงไปเลยค่ะ ตักพวกพริกพวกหอมที่เราตำไว้นะคะ ตามลงไปเลยค่ะ เตรียมในส่วนของแป้งมันนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของน้ำจิ้มสูตรพริกเผานะคะ แต่ว่าต้องค่อยๆเติมลงไปนะคะ เพราะว่ามันจะเวลามันเย็นอ่ะ มันจะหนืดขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ ความหนืดก็ขึ้นอยู่กับเราอะค่ะ ว่าเราชอบหนืดมากหนืดน้อยนะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็สามารถลองชิมดูก็ได้นะคะ เผื่อจะได้เติมอะไรเพิ่มเติมนะคะ ส่วนรสชาติก็จะเป็นเปรี้ยวหวานเค็มเบาๆนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ส่วนผักชีกับพริกหยวกที่เราไปเผานะคะ ทานเป็นกับแกล้มไปด้วยกัน ทานคู่กับผักสดนะคะ ก็จะเพิ่มความฟินขึ้นไปอีกค่ะ มาถึงขั้นตอนสำคัญค่ะ ลูกชิ้นยืนกินก็ต้องยืนกินนะเนาะ แม่จ๋าเป็นไงบ้างคะ อร่อย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องชมเชิญชิมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ